ครับนี่เป็นกระบองไฟสามระดับนะครับ จะมีด้วยกันสองรุ่นนะครับ จะมีรุ่นสั้นนะครับ จะเป็น เอ่อจะมีขาตั้ง สำหรับเอาไว้ตั้งเวลา เอ่อรถเสียนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู step กันนะครับ step แรกนะครับเป็นกระพริบนะครับ step ที่สองก็คือเป็น step ค้าง step สุดท้ายจะเป็นหัวไฟฉายครับ ซึ่งหัวไฟฉายตัวนี้จะให้ความสว่างมากนะครับ เป็นหัวไฟฉาย แอล อี ดี นะครับ ก็คือจะสว่างกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ เราลองมาดูอีกตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นกระบองไฟอันยาวนะครับ ตัวนี้ปรับได้สามระดับเหมือนกัน ครับผมก็มีกระพริบแล้วก็ค้างแล้วก็เป็นหัวไฟฉายอยู่ข้างบน ซึ่งหัวไฟฉายตัวนี้นะครับ เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ พสิษฐ์สยามไซเรนขอนแก่นครับ